ทุกคนครับจุดเริ่มต้นของการสร้างองค์อาคารพักอาศัยนะครับเราต้องเริ่มจากแบบหลังจากนั้นตามไปด้วยการวางผังนะทุกคนทุกอย่างมันเกิดจากแบบก่อสร้างทั้งหมดนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไปดูแบบก่อสร้างเนาะเราจะได้เข้าใจไปพร้อมๆกันนะครับเพื่อนๆตอนนี้เราได้ดึงลายเนี่ยตามเอ็นสีเหลืองนี่นะครับเป็นจุดตัดเหมือนเส้นปะในแบบเลยนะครับแล้วเราก็ออฟเซ็ตออกทุกแนวก็จะเป็นตัวผังไม้ตัวนี้ตอนนี้ช่างเขากำลังทำการดิ่งดิ่งเพื่อหาจุดตัดของหัวเข็มของอาคารหลังนี้เป็นฐานรากเสาเข็มชนิดเจาะแบบแห้งนะครับเพื่อนก็ไม่มีอะไรซับซ้อนนะครับเบื้องต้นก็อย่างของบริษัทเราก็จะมีสถาปนิกคอยดูแลระหว่างวางผังนะครับเพราะว่าถ้าตอนวางผังเนี่ยเรามีปัญหาเนี่ยองค์อาคารมันก็จะเกิดปัญหาอาจจะมีการผนังเบี้ยวล้มฉากพวกนี้ตามมานะครับ วิธีการวางผังก็จะแยกได้หลายวิธีอย่างวิธีที่เพื่อนๆเห็นก็คือการวางผังแบบตีกรอบล้อมนะครับแล้วก็ดึงเส้นเอ็นตัวนี้เป็นทั้งแนวตั้งและแนวนอนสิ่งสำคัญเลยเพื่อนๆอย่าลืมเวลาเราวางผังเสร็จปุ๊บเนี่ยเพื่อนๆจะต้องเช็คกากบาทด้วยเช็คกากบาทก็คือการที่เราต้องดึงระยะจากจุดตัดนี้ลงมาหาจุดตัดนี้นะครับเป็นแบบทะแยงเนาะกากบาททะแยงระยะความยาวสองความยาวนี้ต้องเท่ากันนะครับอันอันนี้เป็นการวางผัง